สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ ทอสฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
งานครีเอทีฟแต่ละชิ้นทำมาเพื่อให้คนดูเข้าใจและเชื่อ
ครับอืม
ต้องกล้าทำสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิม
อย่างที่ผ่านมาฮะกับการทำงานเนี่ยเคยมีอุปสรรคหรือเคยเจออะไรที่แบบรู้สึกว่ามันแบบ ลำบากมากกับในฐานะของครีเอทีฟบ้างไหมครับ
ก็ผมก็คงเหมือนเหมือนคนทั่วไปนะครับก็คงมีช่วงของการที่สมมติว่าคิดงานแล้วขายไม่ได้ฉันก็ต้องเกิดใช้ไสยศาสตร์ช่วยบ้างไปบนตามที่ต่างๆไว้
ครับ แล้ว แล้วพี่นี่เคยเคยไปบนฮะ
ก็เคย
ไปกันทั้งทีมเลยป่ะเฮ้ย
ครับไปทั้งทีมเลยครับ ปรากฏว่าชนะนะครับก็ได้ทั้ง pitch แล้วก็ได้ทำงานจริงด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยก็ต้องไปแก้บนก็ต้มไข่ไปที่หลวงพ่อ
ครับ ท้ายสุดก็ผ่าน
ครับ
ด้วยการบ่น
ครับ
ไม่น่าเชื่องานครีเอทีฟของเราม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 าจบด้วยไสยศาสตร์
แต่ก็ต้องต้องตั้งใจทำด้วยนะ ก็สนุกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนทั้งฮะได้สร้างสปิริตของทีมด้วยนะครับเพราะมันก็เลยได้ใช้ไอ้ไอ้
ครับ เป็นกิจกรรม ครับ
crisis ครั้งนี้เนี่ยให้มันได้สร้างสปิริตของทีมว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะ เวลาล้มเหลวแล้วก็ได้ชัยชนะในที่สุด
ครับ เคยไหมครับว่างานครีเอทีฟบางอย่างที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ในแวดวงโฆษณาเลยทุกคนโอ้โหแบบตบมือให้เลยแบบเจ๋งมากงานดีคิดได้ชอบมันแต่ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มนึงที่เราต้องการให้เขาแบบชื่นชมกับมันด้วยกลับ
เอ่อ
กลับไม่รู้สึก
คือส่วนใหญ่เราเราเชื่อว่า
ใช่ใช้ไม่ได้
บริษัทของเรามันมีเหมือนมี motto อันหนึ่งนะครับที่ว่า
ครับ
great works that works ก็คือว่างานที่ดีเนี่ยมันจะต้อง
ครับ
work แน่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อไอ้สิ่งที่เราเรียกว่า twin peaks เนี่ยก็คือว่ามันจะประสบความสำเร็จทั้งสองด้าน
ครับ
ก็คือ
ถ้ามันไปถ้ามันประสบความสำเร็จด้านนี้แล้วอีกด้านหนึ่งมันจะต้องมา
ใช่ครับคือถ้าชนะรางวัลเราเชื่อว่าต้องทำให้ธุรกิจของลูกค้าประสบความสำเร็จแน่ๆ
มันเหมือนเป็นเงา reflect กัน
แล้วเราก็เป็นเป็นธรรมเนียมของเราคือว่าได้รางวัลเนี่ยเราจะพาลูกค้าขึ้นเวทีพร้อมกับเราด้วย นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือมันคือความสำเร็จร่วมกัน ไม่ใช่ของบริษัทโฆษณาอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่เป็นความสำเร็จของลูกค้าด้วย
แต่ด้วยความที่เป็นครีเอทีฟเนี่ยเป็นคนต้องคิดตลอดเวลาเคยเบื่อการคิดบ้างไหมครับไม่อยากทำแล้วเบื่อครับ
เบื่อสิครับ เบื่อสิครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเบื่อเพราะว่าคิดไม่ออกเอาง่ายๆหรือเหนื่อยนั่นเองแต่ว่าเอาเข้าจริงๆผมว่ามันเบื่อไม่ได้หรอก
ครับ อืม
เบื่อไม่ได้หรอกมันเป็นอาชีพเพราะว่าผมจริงว่าบทสนทนาในการคุยกับแฟนอ่ะก็คือเรื่องงานครีเอทีฟมันเป็นเรื่องปกติจนแบบว่าเข้าไปในเรื่องเป็นชีวิตปกติไปแล้วอะไรเงี้ยบทสนทนาในวงข้าวเงี้ยก็ไม่ได้คุยเรื่องอะไรนอกจากคุยเรื่องงานชิ้นนั้นเป็นยังไงงานชิ้นนี้เป็นยังไงคือแฟนเผอิญทำงานอยู่ในใน
อืม เป็นชีวิต
part สายงานเดียวกัน
ครับ
อะไรเงี้ยฉะนั้นพอเรื่องถกเถียงก็เรื่องเป็นเรื่องพวกนี้ซะมากกว่าไปกินร้านอาหารเงี้ย
ครับ ฮะ
ก็เริ่มคอมเมนต์สโลแกนของร้านกัน คอมเมนต์ layout คือจนต้องต้องห้ามต้องห้ามห้ามกันเองไม่คุยเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ว่าแต่มันห้ามไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอ่าเขาเรียกคุยแล้วเข้าใจว่าจะคุยเรื่องอะไรกัน
ทุกวันนี้ที่มันแบบเราเห็นแบบโฆษณาทุกที่เลยอ่ะที่ผมไปอ่ะ
โอเค
อย่างในละครยังมีเลยอ่ะ
ผม ผมว่านะจริงๆแล้วไม่ไม่แปลกที่มีพื้นที่แล้วคนจะเอาพื้นที่นั้นมาโฆษณาคือผมว่าเราจะรู้สึกมันรบกวนต่อเมื่อมันมันไม่ดีมันไม่สวยมันไม่น่าดูมันไม่เข้ากับ element
อืม
มาประกาศอยู่ข้างๆโดยที่แบบไม่มีศิลปะในการพูดเช่นเราเห็นภาพเห็นภาพใน
หนึ่ง ครับ
Times Square เงี้ยนิวยอร์กเงี้ย
ครับ
มันเต็มไปด้วยโฆษณามากกว่าเราอีกนะ
อืมใช่
แต่ทุกอันมันสวยแข่งกัน
ใช่ฮะใช่
ของเราเนี่ยบางที่อ่ะมันไม่สวยแข่งกันจนมันไม่น่าดูจนพอไม่สวยมากมันจะกลายเป็นขยะใช่
แต่ผมว่าจริงๆมันก็สะท้อนสังคมนะครับวัฒนธรรมนะครับซึ่งผมว่านี่ก็คือ
ไปแว็บตึกแล้ว ครับ ครับ
character แบบไทยเรียกว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของของบ้านเรานะครับ
แบบของเรา ครับ โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นิดและพี่ป้อมมากเลยนะครับกับเรื่องราวและแรงบันดาลใจดีๆให้กับรายการของเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
ผมว่าวิวัฒนาการโลกที่เปลี่ยนไปมันก็มาจากความคิดสร้างสรรค์
มันก็เหมือนการตอบโจทย์
มันก็คือคิดก่อนว่าคิดจะทำอะไรแล้วทำสิ่งนั้นทุกคนเป็นครีเอทีฟอยู่แล้วในตัวนะ
ครับ และนี่คือวิธีคิดของสองสุดยอดไอเดียของเอเชียพี่นิดและพี่ป้อมนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาท็อปแล้วกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจกลับมาเจอท็อปได้ใหม่สัปดาห์หน้าทาง โมเดิร์นไนน์ ที วี นะครับ ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ที่เขาว่าในเว็บนี่คือเขาเขาจะว่าว่า
ที่รวยมาได้เนี่ยโกงเจ้านายเก่าโกงแฟนเก่าจนหมดเนื้อหมดตัว โอ้ยผมรู้จากบ้านมันอะรวยจะตายพ่อมันเป็นนายทหารไม่เคยจนหรอก